สวัสดีครับผมปอนนะครับจากช่อง เจพี ที Tractor นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ที่เรานำเข้ามาจากตอนที่แล้วนะครับที่เราไปรับน้องเข้ามานะครับตัว เจ็ดแปดสี่ศูนย์ นะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าตอนนี้เราผ่านไป เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างนะ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการเก็บสีไปเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูให้ดูนะ อย่างตัวนี้เราได้ทำการลอก ลอกสติกเกอร์เก่านะครับรวมถึงเราได้สติกเกอร์ใหม่มาแล้วเนาะเราได้ทำการเปลี่ยนพ่นสีใหม่ๆนะครับนี่ดูได้เลยเป็นสีน้ำเงินนะตัวเขาเลยแล้วก็สีดำนะครับเริ่มเก็บนะเนี่ยหม้อน้ำเก็บสีแล้วนะครับเครื่องยนต์อ่าเก็บสีไปแล้ว นี่เห็นไหม เนี่ยครับเก็บสีเก็บสีไป รวมถึงตัวนี้แล้วนะครับคนอาจจะไม่สังเกตนี่ ตัวนี้เราก็เก็บให้นะครับหลังคาเราก็พ่นให้ แต่หลังคาเนี่ยมันเป็นพลาสติกมันอาจจะพ่นแล้วก็นี่เราพ่นให้นี่เห็นไหมเอ่ย เวทนะครับกระทะล้อ อ่าพูดถึงกระทะล้อกับเวทเนี่ยยังเก็บงานไม่เรียบร้อยแต่ว่าเราจะทำการเปลี่ยนยางก่อนนะครับเพราะยางตอนนี้มันมันเก่ามากมันมาจากนอกอะเนาะรถนี้รถนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตอนนี้ยังมีใบแจ้งจำหน่ายอยู่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจดทะเบียนก็เอาไปจดทะเบียนได้เลยนะเอามาดูด้านหลัง อ่า ด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหมเก็บงานแล้ว ถ้าไปดูท่อนเดิมอะครับเดี๋ยวผมอาจจะขึ้น insert รูปให้ดูนะครับท่อนเดิมก็จะมี ความเป็นสีเนื้อเป็นแบบเก่าๆอยู่นะครับอันนี้เราก็ทำให้ นี่ body เสร็จกันหมดแล้ว เก็บสายแอร์ใช้ได้อยู่แล้วไม่เป็นไร พ่นเวทให้เรื่องกระทะล้อเดี๋ยวต้องพ่นกระทะล้อใหม่นะครับ มามาดูข้างใน นี่เราก็ทำแล้วนะข้างในเนี่ยเอาถามเอาเอาใหม่ เราทำอะไรต่อนะครับเดี๋ยววันนี้วันที่ ที่ถ่ายวันที่สิบหก เนาะ เดี๋ยวลงน่าจะวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบหกเนี่ยเราจะ มีช่างนะครับมาติดตั้งเทอร์โบให้ นะครับกับเครื่องยนต์ รวมถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเราจะให้ช่างนะครับมาบุเบาะ นะ ส่วนยางเนี่ยเราสั่งมาแล้วนะครับรอเสร็จปุ๊บแล้วก็เปลี่ยน อ่าแล้วก็สุดถ้าว่าเรางานสุดท้ายเราจริงคือติดฟิล์มนะครับดังนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้าเราคันนี้เราน่าจะขายได้แล้วนะครับ โดยปกติแล้วตัวนี้เครื่องแห้งอยู่แล้วนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเราไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าเราเราใส่เทอร์โบให้มัน ให้มันเกินนะครับหนึ่งร้อยแรงนะครับเพราะตอนแรกเครื่องมันเก้าสิบกว่าแรงเนาะเป็น Power Star เออทำไมลืม Power Star หกสูบนะครับเป็นตัวหกสูบเนาะอ่ะตอนนี้นะขึ้นไปดูกันก็ ตอนนี้เราก็จะบุ นี่อ่ะมาดู นี่เราก็จะบุใหม่นะครับ ตอนนี้ไมค์ก็ไม่ได้ขาดอะไรนะครับ เก้าพัน กว่าชั่วโมงเนาะสิ่งที่เราจะทำให้ก็จะเป็นบุนะครับบุเบาะภายในเนี่ยนะครับพวกเบาะเบาะใหม่ เลือกไปแล้วเป็นสีน้ำตาลนะ แล้วก็ โดยรวมนะครับก็จะบุให้หมดรวมถึงฟิล์ม ฟิล์มนี้เราน่าจะ ขัดให้นะครับ แต่ว่าปกติถ้าติดก็น่าจะติดเบอร์สี่สิบหรือเบอร์หกสิบก็แล้วแล้วแต่เลือกนะครับ ว่าจะเป็นไงแอร์ใช้ได้อยู่แล้วนะ อ่าตอนนี้เราก็เหลืองานไม่เยอะนะครับเหลือติดเทอร์โบให้ติดกรองเปียกติดเทอร์โบ เปลี่ยนยางทำบุภายในแล้วก็ฟิล์มอ่าเสร็จแล้ว คราวนี้ถ้าเบ็ดเสร็จเราคิดว่าเราน่าจะขายอยู่ประมาณ แปดแสน up นะครับ ใช่ แปดแสน up นะตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้ยังไงก็จองก่อนได้เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วก็ลองวิ่งก็ได้แล้วแล้วแต่ยังไงก็ได้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เป็นรถนำเข้าแท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ อาจจะมีจุดเสียนิดเดียวคืออาจจะผ่อนไม่ได้เนาะ อาจจะต้องเป็นผ่อนธกสแทนหรือไม่กันก็ หลักๆคือผ่อนธกสครับหรือไม่งั้นถ้าเป็นใครเป็นกลุ่มเกษตรชาวไร่อ้อยก็เอาใบมาครับเดี๋ยวไปผ่อนกับเดี๋ยวปล่อยปล่อยกับทางเกษตรกรอาเงินเขาเรียกว่าอะไร เงินของทางโรงงานได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูให้นะว่าทำได้ยังไงเนาะเดี๋ยวทำใบเสนอราคาให้นะครับไปปล่อยเงินเกี้ยวก็ได้เหมือนกันเป็นอีกเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ให้ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสดแต่ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเป็นเงินสดเลยยินดีครับ นะอ่าตอนนี้ก็ ขออัปเดตประมาณนี้ก่อนสำหรับเดี๋ยวเราจะอัดให้ดูนะครับว่าติดเทอร์โบแล้วหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนอื่นว่าติดเบาะแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะถึงวิธีการการทำแล้วก็มารีวิวกันอีกรอบนึงแล้วก็ ถ้าใครจองจองก่อนได้เลยครับไม่มีปัญหาเรายินดีมาก เราเรารับประกันเลยส่วน ตัวชิ้นอื่นเดี๋ยวเราไปดูนะพาไปดูชิ้นชิ้นสี เมื่อวานฝนตกหนักมากนะครับนี่ชิ้นสีงานเรา ตัวกาดหน้ากาดหลังนะครับเราพ่นเสร็จแล้ว อืมลองลองดูชิ้นงานได้ อ่านะครับเหลือติดสติ๊กเกอร์นี่เขาห้อยไว้ อันนี้อู่เราด้านหลังก็จะ มีความเป็นธรรมชาติบวกกับ กระเกะระกะด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศนะอัปเดตให้ดู อ่า ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะว่าเดี๋ยวเราจะอัปเดต อี พี หน้าเป็นตัวที่ทำเทอร์โบ หุ้มเบาะ แล้วก็ติดฟิล์มแล้วก็เปลี่ยนยางเนาะเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะลงนะครับลงเสร็จแล้วปุ๊บก็น่าจะ เป็น อี พี สุดท้ายก็จะเป็นถ้ามันเสร็จกันหมดแล้วขนาดนั้นก็เราอาจจะลงขายไปเลยนะครับทีเดียวเนาะยังไงก็ฝาก ติดตามคันนี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็บอกเรามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่พ่นสี ที่เราก็พ่นสี เราติดเทอร์โบสั่งยางมาแล้วเนาะ นี่นะครับคร่าวๆ ชุดการ์ดนี่ห้อย ห้อยแห้งมาเลย นี่นะครับ ชุดนี้นะ ทั้งเวททั้งอะไร นี่สี อืม สี โอเค อัปเดตแค่นี้ก่อน วันนี้วันเสาร์ ที่ หก เจ็ด ห้า โอเค